ก่อนที่เราจะขอพร ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมสิ่งสำคัญที่สุดคือการขอขมา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านขอขมาต่อพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เพราะท่านคือผู้คุ้มครองปกปักรักษาเรามาโดยตลอด บางครั้งชีวิตติดขัดไม่ราบรื่น อาจเป็นเพราะเราเผลอล่วงเกินท่านโดยไม่รู้ตัว วันนี้ขอให้ทุกท่านลองเปิดใจฟังพระคาถาต่อไปนี้ เพื่อขอขมาปลดปล่อยสิ่งที่ค้างคา เปิดทางชีวิต เปิดทางโชคลาภ ขอให้ทุกวันต่อจากนี้ราบรื่นมั่งคั่งและสมหวัง ต่อไปเป็นการสวดพระคาถา Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระพรหมา devā khamāmihaṃ. Pato metaṃ pārasivinaṃ sugato cuti citta meta nibbānaṃ sugato cuti brahmāmasmiṃ disābhāge khanti brahmā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขอนอบน้อมกราบถวายบังคมแด่องค์พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตสถานที่แห่งนี้ ในที่แจ้งหรือที่ลับ ที่ใกล้หรือที่ไกล ที่สูงหรือที่ต่ำ ทั้งเทวดาภูตผีปีศาจ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ด้วยเดชะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ไม่ว่าจะในอดีตชาติ หรือปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาในกาลกาลแต่ปางใด หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินต่อพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ไม่ว่าจะโดยกายวาจาใจ ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอท่านจงเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายเครื่องสักการะด้วยความเคารพอย่างสูง ขอได้โปรดเมตตารับไว้ และขอจงโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนถึงบริวาร